อ้าว สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคน อ่า วันนี้นะ ช่างจะพามาดูนายแบบท่านนี้ นายแบบท่านนี้นะคะ เป็นน้องเนาะ เพิ่งจะไปบวชมา แล้วก็ปล่อยผมให้ยาวประมาณนี้ แล้วก็จะมาตัดผมกับช่างวันนี้เนาะ ช่างครับ วันนี้ผมอยากได้ทรง ทูบล็อกครับ อ่า ช่างก็บอกว่า อ้าว ทูบล็อกเหรอ ได้เลย เดี๋ยวช่างจะจัดให้ แต่ แต่มีแต่เพื่อนๆก็ต้องติดตามชมว่าแต่ของช่างนี่คืออะไรนะคะ อ้าว สังเกตนะ เวลาช่างหนีบกิ๊บ ช่างก็จะบอกว่าไม่หนีบสูงนะ วันนี้จะหนีบต่ำลงมาหน่อยนึง ไม่หนีบตามแสกของเง่าศีรษะนะเพื่อนๆ อ่า ช่างก็หมุนให้ดูอีกรอบนึง แล้วช่างก็เริ่มปฏิบัติการเลย ไถ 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 สำหรับทรงทูบ็อกเนาะ เราก็จะเหน็บกิ๊บเป็นรูปตัว L คว่ำนะคะเพื่อนๆ ถ้าจำให้ง่ายๆเนาะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันว่า ผลงานของช่าง กับทรงทูบล็อกที่ลูกค้าอยากได้เนี่ย มันจะเป็นอย่างไรนะคะสำหรับงานของ ช่างวันนี้เนาะ อ่า ทุกคนก็ดูวิธีการตัดวิธีการไถของช่างไปนะ เดี๋ยวช่างจะตอบโจทย์ให้เพื่อนๆทุกคนรู้ว่า รู้อยู่แก่ใจ ทำไมต้องตัดนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็มาติดตามชมนะ ให้จบนะสำหรับคลิปนี้ว่า มันเป็นเพราะอะไร ตัดได้ไหม หรืออย่างไร ผลงานจะออกมาเป็นเช่นไรนะคะ อ่ะ เพื่อนๆดูวิธีเทคนิคการใช้หวีเล็กของช่างด้วยนะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมในคลิปช่างเนาะ การใช้หวีทำยังไง วิธีการจับยังไง ให้มันดู smooth ให้มันดูลื่นไหลในการใช้หวีเล็กนะ สำคัญมากนะเพื่อนๆ กับการใช้หวีเล็กเนี่ย มันจะเป็นการเก็บรายละเอียดได้ดีมากเลย ขาดไม่ได้เลยนะคะ สำหรับอุปกรณ์หวีเล็กเนาะ เนี่ย ตรงไหนส่วนไหนที่หวีใหญ่เข้าไม่ถึงก็คือหวีเล็กนี่แหละ เพื่อนๆก็ดูวิธีการวางหวีของช่างด้วยนะว่าเออ ช่างวางยังไงเนาะ ช่างพลิกมือยังไง คว่ำก็ได้ หงายก็ได้ ยังไงก็ได้ ทำยังไงก็ได้ให้มันสวย ถ้าเราทำเป็นแล้วเนาะ อ่า ทุกคนก็ดูเทคนิค การวางหวี การจับปัตตาเลี่ยน การไถ อ่า ทุกคนก็ดูไปด้วยแล้วกันนะคะ สำหรับการตัดผม ทรง True Box เนาะ สำหรับน้องท่านนี้ กับการตัดทรงนี้นะคะ อ่ ช่างก็อยากจะบอกว่าการที่เราเนี่ย จะตัดผมออกมาให้ได้สวยเนี่ย ก็เพื่อนๆก็อย่าลืมนะคะสำหรับเรื่องของเส้นผมก็เป็นส่วนสำคัญว่า เส้นผมแบบนี้มาเพื่อนๆก็ต้องมีประสบการณ์นะนะเส้นผมแข็งๆแบบนี้เส้นผมเล็กๆแบบนี้อ่าถ้าตัดอย่างนี้มันจะเป็นยังไงมันจะออกมาเป็นยังไงอ่าเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะ น้องเขาก็จะมีลักษณะผมอะออกจะเส้นแข็งเกือบจะเส้นลวดแต่ก็ไม่ถึงกับเส้นลวดนะคะ อ่าทุกคนดูสำหรับทรงทูบ็อกเห็นไหม ฐานผมที่มันยังไม่ยาวมากพอเนี่ยด้านบนเนี่ย แล้วผมน้องเขาจะเป็นผมเส้นคล้ายๆออกจากแข็งๆหน่อยจะไม่กึ่งเส้นลวดแต่ก็ไม่ถึงกับอ่อนไม่ถึงกับแข็ง ทุกคนจะเห็นไหมว่าช่างหมุนให้ดูตะกี้นี้เนี่ยด้านข้างมันจะกางออก ใช่ไหมคะ เนี่ยช่างก็จะตัดให้ลูกค้าดูโดยที่ช่างจะไม่บอกลูกค้าว่า มันตัดไม่ได้เพราะความยาวด้านบนเนี่ย มันยังไม่มากพองานออกมามันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ช่างก็จะตัดให้ลูกค้าดูช่างก็ไม่บอกนะว่าทรงมันออกมาไม่สวยแต่ใจของช่างก็คือช่างต้องการที่จะตัดโชว์ให้ลูกค้าดูว่างานออกมาไม่สวย แล้วก็จะให้เพื่อนๆดูว่าเห็นไหม ด้านหน้ามันก็จะกลางๆเปิงๆเพราะว่าฐานผมแข็ง แล้วก็ยังไม่ยาวมากพอมันก็จะกางออกอย่างเงี้ย มันก็จะบานออกอย่างเงี้ยมันก็ไม่สวยนะคะแต่ช่างก็ยังไม่ได้เฉลยให้ลูกค้าดูนะว่างานออกมาเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยมันไม่สวย ช่างก็เก็บรายละเอียดช่างก็พยายามซอยให้เขาดูตัดให้เขาดูให้มันครบให้มันดูดีไปเลยว่าเออเห็นไหมทุกคนเห็นข้างหลังไหม ด้านหน้ามันจะไม่งุ้มลงเห็นไหมคะผมมันก็จะกางออกเพราะว่าอะไร ทรงที่ลูกค้าอยากได้แต่ฐานผมเนี่ยด้านบนเนี่ยมันไม่ยาวมากพอที่จะบังคับให้ลักษณะผมด้านหน้ามันงุ้มลง เวลาตัดออกมามันก็ไม่สวยนะคะเพื่อนๆ อ่ะเพื่อนๆก็ดูนะ
ปัญหา
อ่าเดี๋ยวช่างอธิบายให้ดูเพื่อนๆดูต่อเลยแล้วกันให้จบนะคะ
ว่า การที่ผมตัดไม่ได้เนี่ยมันจะเกิดปัญหายังไงเห็นไหมทรงมันจะออกมาไม่สวย แล้วทีนี้ แก้ปัญหาโดยการที่จะต้องตัด เลี้ยงตรงนี้ให้มันยาวก่อน และเปลี่ยนทรงให้เป็นปื๊ดเป็นรองทรงกลาง เพื่อเลี้ยงข้างบนให้มันยาวแล้วเราค่อยมาเปลี่ยนเป็นทรงใหม่
ใช่
เห็นไหม จะตัดให้ดูว่าการที่ผมมันไม่ได้ตามที่ต้องการมันจะออกมาเป็นยังไง แต่ที่ไม่ขึ้นสูงให้เพราะว่ารู้ว่ามันตัดไม่ได้แต่จะตัดโชว์เพื่อนให้ดูในกล้องว่าการที่ตัดออกมาแล้วเนี่ยฐานผมมันไม่ได้ตามทรงเนี่ยมันจะเกิดปัญหาออกมาว่าผมมันจะไม่สวย ทีนี้จะแก้โดยวิธีการอันนี้ลองตัดให้ดูว่ามันทำไม่ได้ว่ามันออกมาไม่สวย ตัดเป็นรองทรงกลางแบบมีขอบ ให้เพื่อนๆดู โอเคไหม นะเพราะว่าบอกแล้วว่ายังไงมันก็ตัดไม่ได้เพราะฐานผมเรามันไม่ยาวงานมันออกมา มันก็จะไม่สวย โอเค
ลอง ได้
เออ
ก็ตัดบนปีแล้ว ผมปล่อยไว้อย่างนั้นยาว
เห็นไหมมันไม่มันไม่สวยใช่ไหมเนี่ย
มาตัดจุด ไม่เป็นไร
ททีนี้
ทำไม
เห็นไหม เห็นไหม มาดูแล้วเนี่ย ทูบล็อกมันต้องลงมาบล็อกข้างเห็นไหม เนี่ย พองานมันออกมาเนี่ย หน้าเรานี่ก็ไม่เข้าเห็นไหม ตรงนี้ก็กางออก ตรงนี้ก็งุ้ม เพราะว่าข้างบนมันยังไม่ยาวมากพอ นะ เปลี่ยนเป็นรองทรงกลางนะ อ่า เนี่ย ถ้าทรงที่มันเข้ากับฐานผมอะ มันก็จะออกมาสวย ถ้าทรงไหนที่มันตัดออกมาแล้วฐานผมมันไม่ได้ ตัดยังไงมันก็ไม่ได้ อันนี้ตัดโชว์ให้เพื่อนๆดูในคลิปนะ ช่างก็จะแก้งานว่า เออ ถ้าฐานผมมาอย่างเงี้ย เราอยากได้ทรงที่มันไม่สามารถตัดได้ งานมันออกมาไม่สวย อันนี้ก็จะเป็นงานแก้ของช่างนะ เพราะว่าช่างรู้ว่ามันตัดออกมาไม่สวย ช่างก็เลยอยากจะตัดให้ลูกค้าดู แล้วก็ตัดให้เพื่อนๆดูว่า การที่ฐานผมไม่ได้แล้วอยากจะได้ทรงที่ต้องการเนี่ยมันเป็นยังไง ทีนี้มันเป็นทรงในการที่จะ เลี้ยงความยาว เพื่อที่จะข้างบนมันยาว งานทูบล็อกถ้าด้านบนเราไม่ยาวมากๆเนี่ย งานมันก็จะออกมาไม่สวยนะเพื่อนๆ อ่า ทีนี้ช่างก็จะตัดให้ดูว่า เออ เป็นอย่างนี้ เพราะว่าช่างเคยเล่าประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆฟังแล้วว่า ฐานผมไม่ได้ ลูกค้าอยากได้ ตัดออกมางานมันก็ไม่สวยนะ อ่า เห็นไหม ทุกคนเห็นไหม ผมไม่เป็นทรงเลย นะ ช่างก็ตัดให้เพื่อนๆดูว่ามันตัดออกมาแล้วไม่สวย อันนี้ก็คืองานที่ช่างต้องการที่จะ ตัดให้เพื่อนๆดูว่า เออ ถ้าจะได้เพื่อที่จะต้องการเลี้ยงเป็นทรงทูบล็อกในอนาคตก็คือ ต้องตัดรองทรงกลางไปก่อน แล้วมันจะทำให้ รอบหน้ามาตัดฐานผมข้างบนมันยาวมากขึ้น ก็จะสามารถเปลี่ยนเป็นทรงทูบล็อกอย่างที่ลูกค้าต้องการได้นะคะ อันนี้ก็คือจะเลี้ยงความยาว ช่างจะเก็บเฉพาะงานด้านข้างเนาะ เพราะว่าน้องท่านนี้ไปบวชมา ไปบวชมา ฐานผมก็จะยาวไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ แต่ว่าจะมาตัดทูบล็อกเนาะ ซึ่งมันไม่ได้ ช่างก็เลยจะแก้งานเป็นรองทรงกลางๆแบบมีขอบนะเพื่อนๆนะ เพื่อนๆก็ดูวิธีการตัดของช่างเนาะ ว่าช่างแก้งานออกมาแล้วได้ยังไง อ่าทุกคนดูนะอ่าเป็นไงคะ งานที่ลูกค้าอยากได้กับงานที่ช่างแก้ออกมา อ่าคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวต่อไปช่างจะเก็บรายละเอียดให้เข้ารูปเข้าทรง อ้าวทุกคนมาดูกันนะคะ หลังจากที่ช่างได้แก้งานให้ลูกค้าเนาะจากงานที่ลูกค้าอยากได้ทรง two block แต่ว่าฐานผมของลูกค้ายังไม่ยาวมากพอที่จะ two block ได้ ช่างก็ได้ตัดให้ดูแล้วเนาะว่างานที่ออกมากับทรงที่ลูกค้าต้องการเนี่ยมันไม่สามารถจะตอบโจทย์ให้มันออกมาสวยงามได้เนาะ อ่าช่างก็เลยแก้งานให้ลูกค้าเป็นไงคะ ฐานผม กับการตัดที่ให้มันเข้าทรง มันก็จะดูดีกว่างานที่ฐานผม ไม่สามารถจะตัดได้แล้วเราฝืนตัดงานออกมามันก็จะไม่สวยนะคะอ่าช่างก็มาตอบโจทย์ให้เพื่อนๆดูแล้วว่าการที่เราจะตัดผมให้ออกมาดูสวยเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ทรงนะทุกคนนะเราต้องดูหลายส่วนประกอบ ฐานผมตัดได้ไหม อ่าถ้ายังไม่ได้เราแนะนำลูกค้าไปเลย อ่าวันนี้ช่างก็ขอจบคลิป จากการที่ลูกค้าอยากได้ทรงทูบ็อก ฐานผมตัดไม่ได้ช่างก็ลองตัดให้ดูแล้ว มาเป็นรองทรงกลางนะคะสูงๆนิดนึงนะคะขอบคุณมากสำหรับลูกค้าพรีเซนเตอร์วันนี้นะอ่า ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะเดี๋ยวเจอกันนะคะเพื่อนๆบ๊ายบาย <laughs>